ก็ใบหงิกใบงอเลยทีนี้ นะคะเพื่อนๆกระเทียมของเราทุบแล้วนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะจ๊ะเร่งดอกเร่งผลเร่งรากค่ะพืชเขียวโตเร็วนะจ๊ะลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำอัดลมเลยค่ะเพื่อน พอประมาณท่วมๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆน้ำอัดลมก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆค่ะ ก็จะไปสกัดแร่ธาตุสารอาหารนะคะ จากกระเทียมแล้วก็เปลือกไข่ออกมาค่ะนี่นะคะบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้โชว์ใบสวยๆนะคะ ได้หมดเลยค่ะแถมยังเป็นสูตรไล่แมลงนะคะเพื่อนๆจ๋าไล่จิ้งจกตุ๊กแกก็ได้ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ มาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเราตักนะจ๊ะ3 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ1 ลิตรจริงๆจ้า มีน้ำอัดลมเหลือๆไม่ต้องทิ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถไปฉีดพ่นได้เลยจ้า นี่บอนสีสีสวยนะคะ ใบมันวาวค่ะกำจัดนะคะหนอนผีเสื้อได้ด้วยนะคะ ฉีดพ่นไปที่กอนะคะกอเยอะๆอย่างเงี้ยฉีดพ่นไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เร่งสีทำให้ก้านบอนสีนะคะ ก้านแข็งแรงใบสวยใบใหญ่ค่ะ ก้านแข็งแรงนะคะ อยากให้ก้านแข็งแรงก็เน้นไปทางก้านค่ะกำจัดมดค่ะแม่ก้อยขาก็เน้นไปทางดินเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับที่เหลือนะคะ เราก็แพ็คใส่ขวดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ากำจัดมดแมลงที่อยู่ในสวนกำจัดจิ้งจกตุ๊ก